ค่ะและเพื่อเป็นการเปิดการแข่งขันกีฬาลีลาศนานาชาติครั้งที่ สาม The Third King Cup Thailand Open สองพันสิบสอง ดับเบิลยู ดี เอส เอฟ World Open Standard and Latin อย่างเป็นทางการ ในอันดับแรกนะคะ ขอเรียนเชิญ คุณวัลลภ เจรวนนท์ประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน กล่าวต้อนรับนักกีฬา ขอเรียนเชิญค่ะ
And to officially open the third King's Cup Thailand Open twenty twelve W D S F World Open Standard and Latin, may we now invite Mister Vallop Chearavanont, the chairman of the organizing committee, to give the welcoming statement to the athletes and participants.
พลเอกยุทธศักดิ์ สศิประภา คณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน กรรมการตัดสิน นักกีฬา